สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามารับชมกับ วีออส ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ กับสีขาวเข้ามาใหม่ เดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ดูเช่นเดิมนะครับ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับ เน้นเลยว่าอยากได้ วีออส นะครับ แต่ขอเป็นปีใหม่ๆนะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ สดมากใหม่มากนะครับ สีขาวด้วย ราคาดีอีกต่างหากนะครับ รายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราตามไปดูต่อกันในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมพามารับชมกับรถนะครับเข้ามาใหม่นะครับกับตัว Toyota วีออส เช่นเดิม แต่วันนี้ที่เอามาให้รับชมนะครับเป็น วีออส นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีใหม่มากๆนะครับ แล้วก็เรื่องของราคาเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ตัวรถเนี่ยสวยเลยนะที่เห็นอยู่นะตอนนี้นะครับ รถแรกรับยังไม่ได้ปรับสภาพหรืออะไรนะก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ารถเนี่ยนะครับองค์ประกอบโดยรวมเนี่ยสวยไหมนี่ครับบอดี้โครงสร้างเป็นอย่างไรนะครับ ราคานะครับเปิดขายคันนี้อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสามเก้าเก้านะครับราคานี้คุ้มนะคุณผู้ชมนะครับได้รถปีใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สามารถฟรีดาวน์ได้อีกด้วยนะครับหากสนใจหรือชอบก็ดูรายละเอียดคลิปนี้เสร็จปุ๊บตัดสินใจได้ก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับความเย็นของแอร์ไม่ต้องพูดถึงเนาะนะครับนะให้ภาพบรรยายนะครับให้ฝ้ามันบรรยายนะโตโยต้าแอร์เย็นจริงคุณผู้ชมนี่ผมเพิ่งสตาร์ทเนาะแป๊บเดียวเองนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะใครขี้ร้อนขี้หงุดหงิดนะครับหรือว่าสุภาพสตรีที่เป็นประจำเดือนทั้งหลายนะครับซื้อวีออสซื้อโตโยต้าซะแอร์เย็นนะครับเชื่อผมนะอ่ะอันนี้คือหน้าห้องเครื่องเดิมๆนะครับของตัว วีออสนี่ครับเครื่องยนต์เป็น สอง เอ็น อาร์ เกียร์ ซี วี ที เรียบร้อยนะครับแล้วก็ถัดมาในเรื่องของตัวโครงสร้างเนาะนี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะดูได้ครับน็อตเนิร์ดเนี่ยเดิมหมดนะครับตัวนอกตัวในเห็นไหมไม่มีขันไขเลยนะครับสีเสืออยู่ครบนะครับมีคราบเหลืองคราบหมองบ้างนะเป็นเรื่องปกติรถยังไม่ได้ล้างหรือว่าทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวจัดการให้ไม่ต้องห่วงนะเอาดูโครงสร้างก่อนคลิปนี้นะเดิมแน่นอนนะครับถ่ายให้เห็นทุกจุดแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแบตเตอรี่อ่ะนะเพิ่งเปลี่ยนไปเดือนเก้าปีหกแปดนะครับก็เดี๋ยวเช็คให้ทั้งหมดอยู่ดีนะครับไม่ต้องห่วงแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเกียร์นะครับตัวเครื่องเกียร์นะครับช่วงล่างผ้าบงผ้าเบรกต่างๆก็เช็คให้หมดนะครับทุกอย่างนี่ครับนู่นรอปล่อยแล้ว วีออส นะล็อตนี้เรามีอยู่นะตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะจากสิบแปดคันนะคุณผู้ชมนะครับก็จะเป็นตัวเจนสามพวกนี้ราคา สองแสน กว่าบาทนะครับผมขายไปหลายคันแล้วมากๆเลยนะใช้ดีนะราคาไม่ได้แพงด้วยนะครับก็สนใจก็เข้ามาดูกันนะครับล้อแม็กสิบห้านิ้วนะครับลายนี้เลยนะครับเป็นเอกลักษณ์ของตัวรองท็อปนะครับแล้วก็ยางเนี่ยได้ยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสี่ นะเอาไปใช้ได้เลยนะครับยาวๆนะเดี๋ยวพรบภาษีดูแลให้ไม่ต้องห่วงนะครับกระจกหน้าของเดิมนะครับโตโยต้านะครับความเย็นของแอร์อ่ะพี่ดูครับ เย็นขึ้นฝ้าจนยันด้านหลังอะคุณผู้ชม นะครับแอร์เย็นของจริงนะรับประกันได้ นะครับ ภาพจริงนะไม่ได้แกล้งนะเนี่ยดูฮะ นะฮะ เย็นจริงนะครับ นี่ ภายในแบบนี้ครับ ประตูสวยงามแผงประตูประตูชัดเจน นะครับภายในสภาพกริบเลยนี่ขนาดยังไม่ได้ล้างหรือทำความสะอาดนะครับ ตัวเบาะก็ไม่ได้มีฉีกขาดหรือว่าชำรุดแต่อย่างใดนะครับปียี่สิบเอ็ดแท้ครับ ตรงรุ่น นะครับใช้ยาวๆนะครับอ่ะด้านหลังครับแบบนี้ นะ อ่ะด้านหลังครับ ตัวเบาะด้านหลังนี่สวยเลยสวยมากๆเลยด้วยนะครับรถที่เป็นเบาะหนังเนี่ยดูง่ายนะคุณผู้ชมนะครับถ้ามันผ่านการใช้งานมาเยอะจริงๆนะครับมันจะเกิดการย่นนะครับของตัวหนังนะครับรอยยับเป็นรอยเหมือนตีนกาคุณผู้ชมจะสังเกตได้ง่ายมากๆนี่ครับแต่อันนี้คือเดิมสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนด้านท้ายอ่ะมาดูกันนะท้ายเดิมๆกล้องถอยมีให้ไฟท้าย แอล อี ดี นี่ครับเดี๋ยวผมเปิดไฟหรี่ให้ดูกัน นะ เปิดไฟให้ดู อ่า มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นชัดไหมเห็นไหมคุณผู้ชมไฟท้ายสวยนะมันจะเป็น เป็นโค้งเว้าแบบนี้ครับนะสวยเลย นะครับใครหาอยู่นะ ไฟท้ายสวยๆนะครับ วีออสนี่ไม่ขี้เหร่นะคุณผู้ชมบอกก่อนนะยิ่งกลางคืนเนี่ยมองมาเนี่ยยิ่งสวยเลยนะ วีออสตัว Gen สามหรือ Gen สี่ที่คนเรียกกันเนี่ย นะครับตัวนี้ไฟท้ายสวยมากผมชอบนะ นะครับด้านหลังยางอะไหล่มีมาให้เรียบร้อยประแจถุงเครื่องมือมีมาแล้วก็ซีลนะครับต่างๆด้านหลังนี่เดิมโรงงานนะ ไม่ได้มีโดนชนแต่อย่างใดแล้วก็หัวน็อตต่างๆก็เดิม นะครับเดิมสนิท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้ นะฮะอ่ะดูหน้าข้างในนิดนึงครับ อ่ะนี่ครับด้านในพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction สภาพสเปคแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว เรือนไมล์นะครับไมล์นับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลไมล์เดิมแท้รถแน่นอนนะครับส่วนจอกลางทัชสกรีน นะครับรองรับนะครับ T-Link นะครับเชื่อมต่อมือถือกับตัว จอเนาะแล้วก็ปรับเปลี่ยนไฟ Ambient Light ตรงนี้ได้นะครับแอร์เย็นเจี๊ยบแน่นอน นะครับให้ภาพบรรยายนะครับระบบแอร์เป็นดิจิตอลออโต้เรียบร้อยครับเกียร์ออโต้ ซี วี ที ใส่เกียร์ อาร์ ก็ลองถอยติดปุ๊บ ชัดเจนแบบนี้นะครับเบรกมือเป็นก้านยกนะครับไฟส่องสว่างหลังคาติดครบสมบูรณ์นะครับ ไม่ได้มีแตกหักอะไรประมาณนี้ นะครับใครสนใจนะครับสามเก้าเก้านะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับสนใจก็รีบนะครับติดต่อนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะครับย้ำนะว่าเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ห้า นะครับกับตัว Toyota วีออส นะครับสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ขออนุญาตนะครับขอตัวลาลูกค้าแล้วก็เพื่อนๆนะครับไปก่อนแต่เพียงเท่านี้วันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ